ทางนี้จะเป็นมูลลำมูลเต็มๆเลยครับตัวนั้นจะเป็นลำโดมหน่อยเนาะทางเขื่อนสิรินธรนะครับ เปิดนะครับเปิดเต็มที่เลย8ประตูครับ
พูนพี่น้องลังมาเต็มเลยครับทั้งผลมันเศร้า ทั้งกลางนี่ประมาณ เศร้าคือกันครับพูนกำลังลังลงมาทั้งหลัง พูนโอ้ขับขังแห้งครับว่ามันเอาบุญพี่น้องเอ้ยมาเป็นลอยครับมื้อนี้
ย้อนขึ้นครับมื้อนี้ ไปย้อนขึ้นยังเว้นแนวได้อีก เอ้ยพี่น้องเอ้ยจังแห้งครับ
มองนี้สิโซเลยพี่น้องวันนี้โซขาดเลยถ้าไกลบ่ได้มองนี้นี่คิดว่ามันสิเข่าแท้ครับ น้ำแห้งแล้ว แห้ง เอาอยู่บ่ เบิ่งน้ำแห้งครับน้ำโดมครับมาทางนี้ มาตรงๆอ่ะน้ำมูลครับ มาทางหลังนี่คือน้ำโขง เอายังเข้าไปแล้ว เอาปืนเข้ามาโจนหอดแล้วครับเข้ากลางเลยตอนนี้ มาจะฝั่งประมาณ100 เมตรครับตอนนี้ ต่อคิวครับต่อคิวทางไหลคือเก่า
ปวดแล้วครับปวดเลย เอาครับมามันมวนน้ำกันครับหมานบ่หมานจึงว่ากัน มาเล่นมากินน้ำกันครับผม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ สุดยอดเลย จังบักจังเลยพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยครับเปิด ยันบานขึ้นสุดบานครับมื้อนี้8ประตูเลยมื้อนี้ พี่น้องมาหลายแห่งครับขับขังแห่งได้เข้าไปเบิ่งหน้าเขื่อนก่อน พี่น้องมาครับ โอ้น้ำโค้งดันครับพี่น้องตอนแรกยังเห็นเกาะอยู่เมื่อวันที่15เต็มเลยนี่คือน้ำโค้งยัน ปวดพี่น้องมาหลายแห่งครับเป็นร้อยครับมื้อนี้แต่ว่าเข้ามาสาเนี่ยจังหน่อยเขาสิเมื่อน้ำเน่แหละครับ ทางนี้ทางวังหัวเฮวครับทางนี้ เป็นทางโซนบ้านหัวเฮวนะครับ ตึกกันครับฟังนี่ ลงตึกได้เลยมักตึกมักหาป่า พอแล้ว ครับนี่คือเขาเนโรเวทไหมครับเขาง่ายกว่าเก่าครับฟังด่าน ทางตะเวนตกนะครับ สภาพน้ำตอนนี้คือโค้งดันครับแล้วก็4 โมงแรงนี่ หันลำโดมหน่อยเพิ่นนี่สิเปิดออกมานะครับ เปิดออกมาก็เฮ็ดให้น้ำหลายกว่าเก่าครับ เปิดทุกบ้านครับมื้อนี้วันที่15 มิถุนายนเปิด8ประตูเต็มพิกัดครับ แต่ว่าหม่องตึกแหบ่หลายปานใดเนาะครับ ตัวนี้พี่น้องมาแต่บ้านใดครับในสูตรนี้แปลกแข้งครับ เบิ่งครับมีคนจับเสือกผู้หนึง เพิ่นก็สิลอยไปหม่องเลิกๆกระตึกนะครับซับกันครับเบิ่งหันนั้นเปลี่ยนคิวกัน โอ้แน่นอนดีๆครับบางที สูตรบ้านใดน้อนี่ พุ่นแล้วมันแต่เคยเห็นนี่กันเคยเห็นบ่แม่น <laughs> เอาเบิ่งครับสูตรใดเนาะบัดนี้ ทางฝั่งบ้านห้วยเหี่ยวครับฝั่งนี้คนบ่หลายปานใดมื้อแลงมื้อน่าสิหลาย เพราะว่าเขาเลิกงานนะ นี่ สีเป่าหอมครับมีไฟล์เซอร์เวย์
ใส่
โอ้ยแฮนใส่ <laughs> สั่งหอมมาติเอ้า
โอ้มีไก่ของเขา
โอ้ขนาดว่าบ่เต็มลำเลยเนาะแม่นเนาะส่วนหลังเขื่อนครับตัวนี้ พี่น้องถามว่ามาลงเบ็ดปลากดถือบ่ ผมก็บ่เห็นเขาได้หลายนะครับแต่ว่าก็พอได้อยู่ หมองลงมันก็พอมีอยู่ครับแต่ว่าหันบ่ค่อยเห็นได้หลายเพราะมันใดนะครับแต่ว่าซ้ำได้กินอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งหน้า เขื่อนเฮาก่อนครับ เอาครับมาเบิ่งฟังพี่ครับไอ้เมืองแล้วอยู่ฟังพี่มื้อนี้ มันมาตึกปลาย่อนอยู่นี่
ปลาย่อน
เอ้ย
ปลาย่อนปลาย่อน
มาลักถ่าย มาลักอยู่พี่ครับมื้อนี้ บ่ให้พี่น้องเห็นครับ
ลึกจะมองเดียววะ
โอ้โหปลาย่อนครับอย่างเดียวปลาย่อนยัง
ว่าแต่บู๊ผมย่างมันไปดุม
คือขึ้นยังเว้นล่ะ
ใต้เท่านั่นพุ่น
เป็นเดินมันหรอ
ให้เมื่อ
คือน้ำเบิ่นมันเอาตัวนั้นไปวานน่ะ
ผมยังคือ
โอ้ยมันนั่น ใหญ่ๆนั่นไปวาน
เอาสองคืนนะ
ออกหลายแห่งเต็มแห่งครับ
วานเอาไปสอนเนาะ มันสิทนน้ำไปปลดเอาไปย้อน
เอ้ย
เดี๋ยวตัวนี้ฝากวนเด่นสองอัน ปล่อยไว้ให้มันขึ้นมา
ก็เลยเขาขึ้นเทิงคุณได้ว่า
โอ้ กระตาหนึ่งนะครับตัวนี้
ว่าโกตายอยู่บ่ปล่อย
เดี๋ยวเราจึงจะไปฟังคุณครับวันนี้เฮามาฟังนี่ก่อน
สี่ตัว
เปิดเขื่อนเฮา
ตัวนึง
<laughs>
ปลาดุกว่ามีบ่ บัวมีติดมาเลย
โทรหาให้น้องเลือกไปได้จัง
มันให้ปลาเอาปลาเมื่อได้ เอาปลา
อีกมุมหนึ่งของเขื่อนครับฟังทางวันห้วยเหี่ยวครับตัวนี้
ไปขายหรอ
ถึงแต่ปะย้อนครับวันนี้มันที่15เนาะ ถึงแต่ปะย้อนครับวันนี้
ตัวนี้ขึ้นไปว่านี่
ในเมืองครับวันนี้เมืองไรลีมาลีพี่เด้อวันนี้ ทางผุนพี่น้องก็เต็มอยู่ครับบ่ได้ไป จังหน่อยจักสิไปครับ สร้างเขื่อนไว้คือกัน อีกมุมหนึ่งของเขื่อนปากมูลครับตัวนี้ โอ้แดดหลายพี่น้องเอ้ย นี่ทางนี้จะเป็นมูลลำมูลเต็มๆเลยครับตัวนั้นจะเป็นลำโดมหน่อยเนาะทางเขื่อนสิรินธรนะครับ เปิดนะครับเปิดเต็มที่เลย8ประตูครับ ผมก็หัวตะเลาะหัวตะมากันครับเลาะเบิ่งเขื่อนทางพี่ทางน้องครับคุณ โอ้แน่นางแซ่เลย ลูกพี่ใหญ่เฮา ได้บ่ครับได้บ่นั่งกวดเลยครับดอกนี้ ทางนี้คือถือแต่ปลาย่อนบู้ครับ ฟังทางนี้ นั่น เห็นบ่ล่ะจัดแล้วดิพี่จัดแล้ว จัดแล้ว เอาอุ้ยมองแหใหญ่พร้อมครับตัวนี้ ถือกนอกถือกนอก ดึกดึก ถือกนอกครับตัวนี้ ปลาโจกโอ้ย โอ้ยตกใจเบิด เอาปล่อยหุบครับปล่อยหุบเก่าครับ ปีก่อนนั้นไปฟังหมดครับปีนี้มาฟังนี่ ฟังตั้งผมกระเต้เหมือนกันนะครับพี่น้องฮะ
จะไปย้อนเนาะ
แหใหญ่ครับตัวนี้ มีสองสเต็ปครับมีแหปลาย่อนครับ แหใหญ่เฮาเด่นสองอย่างนะครับปลาย่อนเราสิตึกลงหันครับตัวนี้ โอ้น้ำกำลัง ไหลเชี่ยวเลยครับตอนนี้ไหลลง โขงเฮา เอาขึ้นยากนิดจังน้อยครับลุ้นๆไปนำกันครับ ฮ้อนหลายครับพี่น้องเอ้ย ใหม่เบิดละผม ตัวเดียวนี่บ่ปลาโจกตัวเดียวนี่บ่ เป็นตัวหนึ่งครับ ไปครับไปเบิ่งปลาย่อนบัดเฮา เอาครับมาฟังนี่เด้อเฮามื้อนี้เด้อเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งฟังพุ่นครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากฝั่งนี้ก่อนเนาะเพราะว่า ไอ้เมืองเราอยู่นี่เนาะครับเอาสิเริ่มจากนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะไป เบิ่งพี่เบิ่งน้องอยู่ฝั่งทางพุ่นครับมื้อนี้ เบิ่งพี่ใหญ่ก่อน เอาเบิดสู่แหนะครับมื้อนี้แหใหญ่แหน้อยเฮา ไป สวยต้านเขื่อนครับ ฮะ นี่ครับน้ำกำลังลงมา งามๆเลยครับสิมี เพิ่นตั้งแคมป์อยู่หั่นสองแคมป์นะครับมีสองแคมป์แคมป์สีน้ำเงินกับ แคมป์อีกนึงฝากกันไปอีกนะครับ ไอ้มาแล้ว ฮึบ อึบมีบ่ครับมีบ่มาม่วนๆนำกันครับนี่ โอ้โหปลาย่อนครับมื้อนี้ปลาย่อนขึ้นครับมื้อนี้ ปลาย่อนขึ้นยังเว้นแนวได้อีก เอ้ยพี่น้องเอ้ยจังแห้งครับ ปลาย่อนครับใส่งามแห้งครับ วู้ ขาจังหวะเลยครับมันตึกเป็นตัวทีบเลยนี่ ขารถขาที่20 นาทีมันครับ ตึกรั่วเลยมันก็บ่ได้เด้ ปลาย่อนครับใส่งามนี่ครับตัวนี้ โลละ50 บาทครับตัวนี้ ขายส่งนะครับ อาญะคือเก่า บ่ปากบ่ติงมาเฮ็ดอยู่สองคนบ่ปากบ่เอิ้นไผเลย
เฮ้ยไปบ้านปลาใหญ่น้ำเขาเขาก็แพ้
เออ เอาซ้ำนี่ละอ้ายซ้ำนี่ละ ซ้ำนี่ก็ยังสองสามกระตา
กูบอกไปตื้อมาหมด
โอ้หอนแน่จังน้อยครับวันนี้หอนแน่ อุ่นครับอลังการแห้งครับวันนี้
เปล่าจะไม่ดีเขา
มันเข้ามา มันเข้ามาสิเขา
หากินน้ำกันกว่า มาฮอดก็บอกมันม่วนเอาที่น้ำเขาน่ะ
ทำท่าเว้าบ่
เฮาก็อย่า
ทนปลดครับไปลอยไปสั่นลงเลย ตัดแยงพร้อมเซ็ตซับ เรียบร้อยครับลงไปต่อเลยครับ มันสิคำมันสิยากครับทางนี้
มันลงเบ็ด
อ่ะลูกพี่เรียบร้อยแล้ว
มีไหมไปโลกเบ็ด
ขึ้นลำให้เร็วครับช่วงนี้ บ่ต้องรอนะครับเวลามันจำกัดครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งพี่น้องฟังนะผมเนาะ นี่
เบ็ด
เอา ปับ ปล่อยไหลครับปล่อยไหลคือเกาดึง เนี่ยโอ้เต้นตุ้มตำตบเลย เต้นเลยเต้นเลย ซืบ นี่ลุ้นน้ำกันครับวันนี้ ปลาขึ้นครับ ปลาย่อนขึ้นครับวันนี้ส่วนเด็กสิเป็นปลามั่งปลาเปียนครับแต่ว่าวันนี้มีปลาย่อนเนาะ คือเป็นสะอาดสะอาดเลยพี่น้อง คือเป็นแบบสะอาด
นี่ก็ส่งบ่หลายแล้วนี่
นี่ บ่หลายว่าซั่น เอ้ยปลาย่อนครับ โลละ50ครับตัดเงียงออก หรือว่าตัดขีบมันออกกันโลละ100ครับ เพราะว่าพร้อมทำอาหารเลยนะ คุณแล้ว ปลาปกพังก็มี กรรไกรตัดเงียงเรียบร้อยครับเตรียมขายอย่างเดียวลอยวะ อ่ะเดี๋ยวผมปลดซอยลอยก่อน ปลาย่อนในเมืองรถตึกมา2ดอกครับ ตัวนั้นแบบตัดก็แบบ บ่ตัดเนาะตัดเงียงนะครับเราจะไปเบิ่งฟังผลกันครับ เบิ่งพี่น้องเพิ่นมาฟังผลบ่ ไปครับ เออ บ่แม่นงานคอนเสิร์ตครับพี่น้อง ดีโพดแฮง
แต่เสียงอีสานก็หลายบัดนี้
คนขับหลายแฮงครับ คับคั่งแฮง แม่นคอนเสิร์ตย่อมๆ เด้
เบิดอีก เขาเลยสิว่าได้แต่งกับเขา ขึ้นไปบ้านไทยหน้าป่า หลายบาท
อยู่ อ๋อ เบิ่งพี่น้องครับมื้อนี้ ร่วมใจกันมาแฮงครับมื้อนี้ เป็นมื้อหนึ่งมื้อเดียวกันเลยครับ โพดแฮงครับมื้อนี้ มาม่วนๆ นำกันครับ บางทีครับ เป็นตาม่วนแฮงเลย มาแบบเป็นแคมปิ้ง มาแบบสองสามมื้อจั่งเมือก็มีครับ เห็นแต่คืนนี่ก็มีครับมื้อนี้ โพดละครับ โพดเด้อ เอาครับ มาม่วนๆ นำกันครับ หมานบ่หมานจั่งว่ากัน มาเล่นมากินนำกันครับผม ปืนเข้ามาจนฮอดแล้วครับ เข้ากลางเลยตอนนี้ มาจากฝั่งประมาณ 100 เมตรครับตอนนี้ ต่อคิวครับ ต่อคิว หางไหลคือเก่า ไอ้เมืองเป็นไข้นะครับพี่น้อง มาสิมาได้มื้อแลงมื้อนะครับ ถ้าเบิ่งมื้อแลง ปลาบ่ทันได้เพราะปานใดว่าซั่นมื้อนี้ ถ้าเบิ่งเอาเรื่อยๆ ครับ พี่น้องเมือเบิดแล้วล่ะ ผมมาช้าแหน่จักหน่อยครับ มื้อนี้มาประมาณ 4-5 โมงแลงนะครับ ลองเบิ่งว่าเบิ่งแม่นสิได้บ่ ตึกเบิดคืนนะครับมื้อนี้เฮา มาฮอดหมายเฮานะครับ หมายเด็ดเฮา หม่องนี้ละ หน้าเขื่อนครับมื้อนี้ ถิ่มพี่น้องไว้ทางหลังครับมื้อนี้ เฮามาตึกทางหน้าเลย มื้อนี้บ่ได้เอาแหน้อยมาเลยครับ คัดไซส์เลยครับ เอา 4-5 เซนมาเลย กะเอาม่วนๆ ครับมื้อนี้บ่ได้ซีเรียส บอกมื้อบอกเว็นพี่น้องไปนำเนาะครับมื้อนี้ เปิดสุดนะครับมื้อนี้สุด เต็มที่เลย มากับแม่นคือเก่านะครับ ถืออยู่บ่ บ่ค่อยมีครับ พี่น้องก็บ่ค่อยได้เลย น้ำโดมท่านได้ น้ำโดมท่านได้หลายครับ กำลังปล่อยมาละพุ้น พี่น้องทางหลังเต็มพุ้น เฮาหนีมาพี้ บ่มีหม่องลงครับ บ่มีหม่องตึก เอา มาครับ มา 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 หม่องพุ้น หม่องเขาตั้งแคมป์พุ้น ที่เฮาเห็นอยู่ตอนหน้าผาขึ้นไปเบิ่งทางเขื่อนครับพุ้น สองแคมป์ ย้อนแสงแหน่จักหน่อยครับพี่น้องเฮา พระอาทิตย์ส่องมาพอดี เอาแหน้อยเข้ามาครับ มันจะง่าย หมายความว่าผืนน้อยนะครับ แต่ว่าตาใหญ่อยู่ ตาประมาณ 5-6 เซนครับ ยัง อื่นบ่ได้อันใดผู้เดียวเว้ย ตัวหนึ่งพอ
ตัวเดียวอยู่ละ
ทีมงานเนาะทีมงาน บ้านก็มันปลาครับมันนี่ ต้านเคลื่อนแล้ว ใส่สเต็ปเก่า <laughs> เอา สั่งเคลื่อนครับให้ปลามาพักนะครับ มันชะลอน้ำเนาะเอาลองเบิ่งครับ สูตรโบราณครับตัวนี้ มองนี้สิโซเลยพี่น้องวันนี้โซขาดเลยทักได้บ่ได้มองนี้นี่คิดว่ามันสิเข้าแท้ครับ น้ำแห้งแล้ว แห้ง เอาอยู่บ่ บ่เอาถอย โอ้ยน้ำโดมมาพอดีพี่น้องเอ้ย เอาเฮา <laughs> ว่าอะไรก็บอกว่า โอ้ยม่วนน้ำโพดดีๆครับพุ่นน่ะ ตะกี้เห็นเป็นพี่กายนั่น เป็นน้ำตกงามๆเลยแถบนั้นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าปีนี้
น้ำมันแห้งกว่าคืนเลยอ่ะเพราะว่ามันท่วมอยู่ก่อน
โพดแห้ง เออแม่นอยู่ แม่นอยู่ บ่เอาเว้ยบ่เอาว่าซั่นถอย
มากลางคืนเนาะ เฮาสิมาตึกปลาขาวปลากดนี่นะครับ พี่น้องเฮาลังมาให้ความร่วมมือแบบเต็มที่ครับพุ่นนะเต็มเลยไฟเพิ่นพากันมาตึกแหเนาะครับ ก็เลยว่ามื้อนี้เฮาสิออกไปพุ่นละไปเกาะกลางน้ำหาบัวสีเฮา ก็สิมาลุ้นกันว่าเฮาสิเจอปลาหยังแหน่เนาะก็สิไปเลาะทายพี่น้องนำนะครับ ว่าเพิ่นได้ปลาหยังแหน่เนาะคันมีโอกาสเฮาได้ออกไปทายเนาะไปครับเฮาเข้าไปในกันครับตอนนี้ครับ
มาหอดใจกลางนะครับก่อนหอดในเมืองครับ นี่คือลักษณะหมองเขาอยู่ครับตอนนี้มันจะเป็นน้ำไหลเชี่ยวครับ ไหลลงไปใส่เขื่อนปากมูลพุ่นละ8ประตูห้องพุ่นละพี่น้องกันแนะนำพี่น้องคือ ตึกน้ำขอบนะครับเพราะใดอยู่หรอกแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมา บูปลาครับบูปลากลางคืนครับ มากับ ไอ้เมืองนี่ละมากับแม่นบ่าวแม่นเฮานี่ละพุ่นเบิ่งความไหลเชี่ยวของแม่น้ำครับ ลำบากแฮงครับเพื่อสิเข้ามาได้แนะนำคันบ่ฮู้จักพื้นที่บ่เชี่ยวชาญเนาะครับ จะพึ่งเข้ามาต่อครับเอาแบบว่ามาเก่าๆหรือว่า หูจักพื้นที่ดีๆจะเข้ามานะครับตอนนี้เฮาผมกะค่อยๆมุดมาให้กันก็บ่ได้เซียนหรือว่าเก่งเพราะปานใดแต่ว่าหันนำไอ้เมืองเข้ามาแต่ว่าเบิ่งกันครับว่าสิหมานหรือบ่หมานครับปลาจุ่นเฮาหาได้ก็คุ้มครับหาบ่ได้ก็ ซ้ำวนรับวนน้อยถิ่มนะครับอ่ะเดินทางไปหาไอ้เมืองก่อนนะครับพี่น้องมาฮอดหม่องเฮาอยู่แล้วเบิ่งปลาแล้วเนี่ยแม่นเฮา ได้แล้วบ่ ปลายังละน้อง
ปลา
โอ้ ปลานกเขา
นกเขา ปลาหอย
อืม ปลาย่อนหลาย
ปลาย่อน
2 เส้นนะครับ
2 เส้นเฮาบ่ได้เอามา
บ่ได้มาแล้ว
โอ้ ถ้าเอากะละมังมานำมันยังสิพอได้ปลดจังหวะเนาะ
เนาะ
เดี๋ยวสิเอากะละมัง
พี่แสดงว่าได้ปลานี่ แสดงว่าหัวแนวนี่
บุมับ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 นี่ยัง เปิดไฟเบิ่งกราบเหลี่ยมๆ นี่
มันขึ้นบ่ได้
อยู่ไหน
เบิ่งตาปลาย่อนครับ ไอ้เมืองเราสิเอา 2 เส้นไป เห็นบ่ครับ มันสิเป็นเหลื่อมๆ อยู่ดอก แมบๆ แมบๆ เลย
มันไปนี่ได้อยู่เด้
เบิ่งครับน้ำครับ มวลน้ำหลายแฮงครับ บัดนี้เฮาสิเอาแห 2 เส้นไป
มันไปได้ 2 เส้นมันไปได้
ลองเบิ่ง เฮาเตรียมอุปกรณ์อยู่
ว่าจับเชือกไว้เดียว มัดเชือกใส่หู ดึงเชือกไว้
เอ้า สิลงไงแล้วบัดนี้
ใส่ไฟไปโลด ใส่ไฟไปโลด
เบิ่งครับ ตัวนี้คือน้ำหลากแฮงเลยครับนี่ จนเปียกจนหนาวขนาดนี้ เพื่อที่ได้ปลาครับ เบิ่งตาปลาย่อนครับ เดี๋ยวผมปิดไฟก่อน ให้เรามีได้เมืองลีเข้าไป โยกครับ ปึ๊บ เอ้า ตัวนี้ 2 เส้นนะครับ ตัวนี้คัดไซส์พอส่ำหนึ่ง แต่บ่ฮู้ว่าสิใหญ่บ่ สิหลายบ่ บ่ <laughs> เอา มาลุ้นเบิ่งครับ พู้น มวลน้ำครับ แฮงอีหลี นี่ สายบู๊เฮา ไข่เฮาตะเซาครับ เมือง โอ้ย เอา กำลังสาวครับ ตอนนี้บางเทื่อพี่น้องเข้ามาบ่ถึงครับ แถวนี้มันไกลจากฝั่งประมาณ 200 เมตรครับ มวลน้ำก็แฮงขนาดเลย พุ้นน่ะ คันบ่ชำนาญหรือว่าอีหลีหั่นก็เข้ามายากครับ <laughs> จมใหญ่เลย สงสัยถืกหนักแฮง
จมใหญ่แฮง
โอ้ย หัวแล้ว โอ้
ขนาดนี้
ผมไปบ่ได้นะครับนี่ ขาเราเอาขึ้นมาพี่น้อง
โอ้ ขนาดกะละมัง
ฟูเลย เดี๋ยวถามรุ่นมั้งครับ ถ่ายจังหน่อยครับ เอากะละมังเข้ามาล่าสุดครับ มาปลดปลาน้อยปลาใหญ่เฮาอีกละ ไอ้เมืองเราตึกเข้าไปแล้ว อุ้ย แม่น
เอ้า
อิหยังแน่หั่น
พ่อกระสอบ จักอิหยังวะ
อิหยังวะแม่น
สอบเฮา สอบเฮา
เออ พุ่นพี่น้องลังมาเต็มเลยครับ ทั้งพุ่นมันเศร้า ทั้งกลางนี่ประมาณ 20 คือกันครับ พุ่นกำลังลังลงมาทั้งหลัง พุ่น โอ้ คับคั่งแฮงครับ บ่แม่นเอาบุญ พี่น้องเอ้ย มาเป็นร้อยครับมื้อนี้
มาเลย
โอ้ บ่เห็นชัดบ่ปานใดนะครับ แต่ว่าเบิ่งแสงไฟเอาครับ โคตรแฮงครับมื้อนี้ โอ้
เออ ข้างหลังเขื่อนอีกอย่างอีกเรื่องหนึ่งครับ ตัวนี้มันหัวเหี่ยวบัดนี้ ทางนี้มันหัวเหี่ยวโอ้โหดแห้งครับ โอเคครับโอเคมันเป็นตะมวนน้ำเพิ่นอยู่แต่ว่าได้แท้ครับถามมานี่ ซ้ำสิก้อยนี่สบายตายแหละครับตอนนี้ผูก ไว้หินผูกไว้ไม้แล้วครับเพราะว่าเขาสิเข้าไปนำเลิกนะครับ ไอ้เมืองเราสิเข้าไปนำเลิก อันตรายนะครับบ่เลียนแบบนะครับเนาะผู้บ่ชำนาญพอปานใด ไอ้เมืองเราสิเข้าไปนำเลิกเลยเพราะว่าปลาบ่ถือครับต้องมาเดาเอาครับมันถือเมืองคุ้ม ถ้าบ่ถือก็ถอยกลับมาครับแต่ว่าถ้าพลาด มันก็แย่อยู่ครับ เอาลองเบิ่งครับ
เพื่อกันจะน้อย
เข้าไปค่อยๆเข้าไป ตอนนี้แม่นจับไปอยู่ เอาเสือกกระไดแหเฮานี่แหละครับค่อยๆเข้าไป ในเมืองเราสายบูอยู่แล้วโอ้ยถึงแหถึง แหถึงม่วนน้ำนี่ครับนี่น้ำแห้งน้ำสัตว์เนาะ <coughs> หุ่นตัวนั้นยังโดดย่องย่องย่องเลยครับเห็นบ่หุ่น ตัวนั้นถือประมาณหินนะถือหินใหญ่แล้วนั่น เห็นบ่ครับ เอาเข้าไป
ต้นน้อยมาก ว่าได้ที่ตึก
เอา
ไปนี่จ้ะแน่
เอา สองพ่อลูก เอา อันตรายเลยครับพี่น้อง ในเมืองเสือเนี่ยผมก็บอกเขาไปนี่ ปีละเทื่อครับในเมืองเราสิมาเฮ็ดฉากเสียงตายพี่น้องเบิ่ง กางเกงตัวมันเรานี่แหละ โอ้ เบิ่งน้ำแห้งครับน้ำโดมครับมาทางนี้ มาตรงๆอ่ะน้ำมูลครับ มาทางหลังนี่คือน้ำโขง เอายังเข้าไปแล้ว เอาส่งโตดีแห้ง เขาต้องไปยืนอยู่หันครับไอ้เมืองต้องยืมน้ำอยู่หันละ ยืนได้แล้วว่าสัน ฐานมีหยังก็คุ้มครับเดอันตึกดอกสองดอกเท่านั้นละ เอา ต่อไปพักแต่ว่า มันมีเถิบหินนะครับพ่อได้ยืนได้พ่อได้บังความแรงของน้ำนะครับ เอาเรียบร้อยครับฮอดแล้วน่าจะฮอดแล้ว โบแก้วเอา โมเมนต์นั้นนักประดาน้ำบัดนี้เอาเบิ้ง <laughs> มาลุ้นแม่น้ำกันนะครับตัวนี้ ทำได้ก็คุ้มครับบ่ได้ก็เมื่อ ถ้าพลาดก็เจ็บเท่านั้นละ เอาเดี๋ยวผมดับไฟก่อนเป็นจังได เมืองเราสิลองสาบเบิ่ง เอ้าคือเป็นตะถือแต่ครับดอกนี้พี่น้องเอ้ย ฮะ มาแล้วครับถืออยู่ถืออยู่นั่นมันขึ้นไปเทิงคุณตัวนี้เดี๋ยวนะผมเสร็จกล่องกันข้าวเดียวครับ
ปลายาง
เออ มีแต่ยางอยู่ดี
เพิ่มมาปลายาง
สมควรคือปลายางอยู่ดี
เออ มันกินแต่ยาง ได้งูบาง ห้ามออกก็ได้
บ่แม่นสิบ่ได้เห็นเนาะปลาก็ได้โอ้ย ใครอยู่ไปถึงรอบแรกอ้ายก็ถึงอยู่หั่นบ่
แม่นปลายางได้อยู่หั่นเบิด
โอ้มันแสดงมันขึ้นหม้องเดียวหั่นแสดงว่ามันเป็นโซนน้ำมันเข้าเนาะ
ม่วนเอามาใส่ไว้ เออมันเข้าทาง มาฮอดรอบแรกเลยอยู่ ว่า10 ตัว
อุปกรณ์เฮาถือ น้ำครับบางหันนั่นสิมั่วแน่บ่ครับ ได้4ตัวครับบางหัน บ่ชัดปานใดบางหัน ปลายางครับตัวนี้ยางเต็มเลยเมืองเอาออกยากแฮง
บ่ทันได้
หาทางออกบ่ได้อยู่นี่
เดี๋ยวทางไหน
ใส่สวยอยู่หรอกครับแต่ว่าใส่สวยอยู่
โอ้ตายหา
ใหญ่ว่าถอยเหรอครับ หานอนเอามืออื่นดีกว่าว่าซั่นแล้วไปเบิ่งแม่นก่อนว่าได้เท่าไหร่ แต่วันนี้เฮาสิถอยออกกันครับ
พี่น้องว่า
เอากูเตรียมอุปกรณ์ก่อนสรุปครับค่ำคืนนี้ครับไข่แน่แต่ถือแต่ตอนต้องเว้นเนาะแม่นเนาะ
นี่ครับ
บ่เฮาเอาเฒ่าเมียเอาไปแล้ว เอาเมื่อแล้วรอบนึงหัวค่ำเฮานั่น ตัวนี้รอบกลางคืนเนาะหลายๆใหญ่ครับปลาหอยปลาย่อน
แม่นครับ แต่หันบ่ประสบความสำเร็จเพราะปานใดดอก
บ่
เข้าไปเมืองหันนั่น
มีแข้งแตกเบิด
แม่นแม่นก็ไปได้2หลุมมา
แม่น ก็สิประมาณนี้แหละครับ
ตัวนี้ก็ไอ้เมืองนี่ครับตัวนี้ของไอ้เมืองเพิ่นตึกตอนแรกกับที่เฮาเห็นน่ะ2-3ช็อต
ปลาหอยโอ้ตัวนี้ปลาหนูมีหนวด
เบิ่งบรรยากาศเอาไปนำครับเอา
ครับ แม่น ช่วงนี้ก็ฟ้าวมาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าซ้ำมันบ่ทันน้ำมันน้ำโขงบ่ทันดันเนาะพอมีพอได้กินอยู่ครับฝากใจช่องกลับบ้านนานะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเมื่อนครับเด็กได้